สวัสดีครับแม่
จ้า
หมอลำเพลินน่ะมาจากจั่งใด เป็นจั่งใดจั่งได้มาเป็นลำเพลิน
หมอลำเพลินอันนี้มาแห้งอันนี้อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของความม่วนซื่นคือหมอลำเพลินจื่อไว้เด้อเหงาเหงาเศร้าเศร้ากะลุกขึ้นฟ้อนขี้เมาก็อยากฟ้อนคนป่วยก็อยากฟ้อนนอนอยู่ก็อยากลุกเขาเอิ้นว่าหมอลำเพลิน
อ๋อ เพิ่นเอิ้นว่าลำเพลิน
จื่อไว้
แล้วลำดับการแสดงเนี่ยแม่
อืม
ก่อนสิขึ้นเวที ก่อนสิเฮ็ดอิหยัง มันคือกันกับหมอลำหมู่ หมอลำอย่างอื่นบ่
มันก็คือกันทุกแขนงแล้วแต่ไผสินับถือแล้วแต่ไผสิรู้จักความครูบาอาจารย์เพิ่นสิสอนมาว่าก่อนสิขึ้นเวทีมันเป็นห้างสูงสูงพอเพียงข้างเฮานี่มันมีบันไดขึ้นไปก่อนสิขึ้นเวทีต้องไปกราบแม่ธรณีซะก่อนกราบแม่ธรณีขอให้แม่อโหสิให้ลูกออกจากนี้จากข้าวลูกสิขึ้นไปแสดงมื้ออื่นเช้าลูกก็สิหนีบัดนี้บาเด้คันสิเว้าไปแล้วบายาซี่ค่ำหมากซี่ค่ำยาซี่กอกเอาไปพอกผ้าหวานยามมื้อเช้า ตอนที่ขึ้นไปฮอดไปฮอดแล้วก็ไปเฮ็ดขันหาขันแปดคู่ค่ายผ้าขาวเหล่ากล้องไข่หน่วยยกคู่ลูกศิษย์ลูกหาก็มาอ้อมหัวหน้าซะละก็ยกไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็เปิดผ้ากั้ง ยกไว้แล้วก็หัวหน้าก็นั่งเฝ้าค่ายเธอเลอถ้าพากเสียงต่อไปนี้บักนั่นบักนี่สิออกไปก็เปิดผ้ากั้งซะก่อนคันเปิดผ้ากั้งแล้วไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็จังค่อยออกไปได้เขาเอิ้นว่าฉากแรกก่อนแรกคือลำตัด
อ๋อหมอลำเพลินก็สิคล้ายคล้ายหมอลำอย่างอื่นเนาะ
อืม
เอาบัดนี้
ค่าย
อยากให้แม่ฝากเรื่องฝากหยังฝากเรื่องราวของหมอลำเพลินฝากหยังสิฝากให้ลูกรุ่นหลานไว้
ฝากรุ่นลูกรุ่นหลานกับมันเป็นวัฒนธรรมสืบสานเป็นแก่นเป็นเงาเป็นรากเงาของหมอลำเมืองไทยเฮามันมีหลายแขนงบ่ว่าลิเกบ่ว่าลำตัดบ่ว่าอิหยังก็สร้างบ้านเฮาภาคอีสานนี่ต้องมีหมอลำแขนงที่บริสุทธิ์แขนงที่ละเอียดอ่อนลำลำลำนี่บ่แม่นลำเอาโลดลำเอาโลดมันมีครูบาอาจารย์เสื่อมสอนเฮาขึ้นมาสอนเป็นลำกลอนสอนเป็นลำเรื่องสอนเป็นลำหมู่แต่สอนเป็นลำเพลินนี่เพิ่นให้เป็นหมอลำละเอียดอ่อนแต่งตัวเรียบร้อย ขอสืบสานวัฒนศิลป์เอาไว้ให้คนไทยหูจักแน่ หากเงาของศิลปะวัฒนธรรม นำความหูให้คนเห็นเป็นของดีออกเผยแพร่ศาสตร์หรือศิลป์แก่นเหงาเฮาควรหมู่อย่าปล่อยปลา หมอลำเพลินดังขับฟ้า คนได้สาดอดังไก่ วัฒนธรรมของคนไทยมีทั่วไป คันหลายเรื่อง ขอฝากเสียงอย่าวางไว้ศิลปะของชาวไทย รักษาไว้ให้มันแก่น ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ลูกหลานยังควงเห็น แม่เห็นสิมีคันหมื่นล้านบ่ลืมทาน ทานพระองค์ขอทรงพระเจริญ โอ้ยนอโอ้ยนา โอ้ยละนา